คุณผู้ชมรถคันนี้หลุดจองและที่สำคัญเลยคือเลขไมล์แค่ 50,000 กับออปชั่นที่ครบถ้วนนะครับ บอกเลยว่าไม่ขาดตรงไหนมีเกินด้วยนะคันนี้ ราคาดีสุดผ่อนสบายเดือนละ 8,000 กว่าบาท ใครที่ชอบตัวแคปยกสูงเกียร์ Auto นะครับผมดูคลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผิดหวังได้รถดีรถสวยกลับไปใช้ช่วงสิ้นปีใหม่แน่นอน ใครชอบใครสนใจโทรมาหาผมด่วน หรือว่าไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มให้จบนะฮะ บอกได้เลยว่าสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถกระบะมือ 2 อยู่นะครับ วันนี้พวกผมเซลล์หนวดหัวยับอีกแล้วคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะ ใครที่อยากได้กระบะตัวแคบยกสูงนะครับ ไม่ควรพลาดการดูคลิปนี้บอกได้เลยว่าคุ้มสุดดีสุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยใช้น้อยสุดคุณผู้ชม ได้หน้าหล่อนะครับ มีกล้องรอบคันให้เรียบร้อย ใครที่สนใจอยู่นะครับ ผมไม่ควรพลาดนะฮะตามผมไปดูให้จบบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับราคาดีที่สุดคุณผู้ชม 459,000 บาทนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคุณผู้ชมฟรีดาวน์ได้เลย แล้วผ่อนเพียงแค่เดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับกับตัวรถที่ ใช้น้อยสภาพสวย เดี๋ยวมันจะสวยยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมคุณผู้ชมนะครับคันนี้เป็น Toyota Revo 2.4 E Plus Prerunner ยกสูงนะครับเป็นตัว Smart Cab เกียร์ Auto คุณผู้ชม หน้าหล่อเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัวกลางนะฮะที่เจ้าของเดิมเขาอัปเกรดมาภายในเบาะหนังนะครับมีกล้องเปิดปิดได้นะฮะครบเลยคุณผู้ชม ไฟนี่ Full LED นะครับขออภัยไม่ใช่ Full LED <laughs> เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟฮาโลเจนเป็นไฟเลี้ยวนะครับ แต่อยู่ในโคมเดียวกัน Daytime Running Light มีให้ครบนะครับ โคมไฟเดิมจาก Hilux Revo ไม่แตกไม่ร้าวคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอก มีคิ้วขอบไฟตัดหมอกมาสวยๆแบบนี้ กระจังหน้าเป็นสีดำ Piano Black นะครับ ตัดกับสีโครเมียมค่อนข้างสวย และคุณผู้ชมสังเกตเห็นอะไรไหมนะฮะ เจ้าของเดิมติดกล้องมา นี่ปกติไม่มีนะ อันนี้คือเขาติดเพิ่มมาคุณผู้ชมสำหรับกล้อง 360 องศานะฮะ นี่ติดมาให้ด้วยตัวแคปออปชั่นล้นเป็นไง แต่ก็น่าจะเปลี่ยนมานะคุณผู้ชม แต่หอยสังนะฮะสองข้างคุณผู้ชมจัดไปได้เลยป้ายทะเบียน 6423คุณผู้ชมคันนี้หลุดจองคุณผู้ชมถ้าใครอยากได้เนี่ยต้องไวนะครับ โทรมาหาผมก่อนเลยเซลล์หนวดนะฮะจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ก็ เบอร์โทรด้านล่างนะครับผมหรือว่าจะ add Line มาที่เบอร์นี้ขอรูปเพิ่มเติมผมได้เลยนะครับสวยจริงอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถผมได้นะ มีไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน พร้อมกับส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะครับเรามาดูตัวรถกันต่อนะครับรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะครับ ผมก็มีการเก็บสีเก็บงานมาให้แล้ว เพราะว่าสีดำเนี่ยมันต้องเก็บอยู่แล้วคุณผู้ชมนะฮะมันจะมีร่องรอยหินดีดหินอะไรพวกนี้นะครับกระจังหน้าตัวนี้ชิ้นเนี้ยนะครับเก็บมาอยู่แล้วนะฮะผมบอกตรงๆอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับไม่มีอ้อมค้อม ตัวฝาโป้งนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยงามนะครับแล้วก็ ไม่มีร่องรอยนะครับผมการบุบการยุบมาเลยนะฮะสภาพสวยคุณผู้ชมนี่เป็นไงคัดเกรด A โดยเฉพาะนะครับรอยต่อตัวรถแนบสนิทซุ้มล้อโป่งล้อคมๆแบบนี้มาพร้อมกับแม็กขอบ 17 นิ้วยางโยโกฮาม่านะครับผมดิสเบรก ABS คู่หน้าคุณผู้ชมนะครับมีกระจายแรงเบรก EBD ให้แล้วนะครับตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อเดิมนะแม็กเดิมเขาจะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับผมอันนี้คือแม็กเดิมจากโตโยต้าดอกล่องยางหนาลึกนะครับผมไม่เคยใช้งานเลยมั้งเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะโช้คอัพช่วงล่างเดิมๆคุณผู้ชมมาร์คสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผมนี่ ปี 19 นะคุณผู้ชมแต่เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 50,000 นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนใครที่สนใจนะครับอยากจะได้นะฮะรีโวไมล์น้อยไว้ใช้ติดต่อหาผมได้เลยนะครับเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับแล้วก็ดูคุณผู้ชม มีตาปั๊มมีโลโก้โตโยต้าให้ครบนะครับกระจกนะฮะครบคัน นะใครที่สนใจนะครับกับ Toyota Revo ตัวนี้คันนี้ติดต่อมาหาผมได้เลยด่วนๆคุณผู้ชมนะครับ ตรวจรถให้แล้วด้วยนะครับจากบริษัทกลาง Go Inspection นะครับนี่ปั๊ม Toyota มาเดิมแท้นะครับแล้วก็ตัวกระจกนะฮะมีการตรวจรถจากบริษัท Go Inspection ให้แล้วด้วยว่าไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้มาแน่นอนนะครับตัวรถเนี่ยรับประกันให้ 5 ดาวเลยนะฮะกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็จะเป็นไฟ LED นะครับ ข้างกระจกแบบนี้นะครับเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะฮะโลโก้ Hilux นะครับมือเปิดโครเมียมบันไดเหยียบขึ้นมีการลื่นเป็นสีดำด้านแอบสภาพสวยเลยคุณผู้ชมดู นี่กันรอยนะครับเป็นของโตโยต้านะ ฮะและคันนี้คุณผู้ชมปูพรมมาให้รอบคันโอ้โหหล่อกริบนะฮะภายในสีดำ นะครับอยากได้ต้องไวนะโทรจองให้ทันถ้าไม่ทันผมบอกได้เลยว่าไม่รู้จะมีอีกทีวันไหนนะครับสำหรับรถไมล์น้อยขนาดนี้คุณผู้ชมนะฮะ ด้านหลังด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเป็นหนังหมดนะครับแล้วก็ดูพรมคุณผู้ชม เป็นสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับยังไม่ได้ค่อยได้ใช้งานเลยด้านในจริงๆอ่ะตัวนี้จะเป็นเบาะที่เป็นผ้านะครับแต่เจ้าของนะครับเดิมเขาไปหุ้มมาเป็นหนังมาเรียบร้อยนะครับกันฟงกันฝุ่นให้เรียบร้อย นะดูซอกน็อตคุณผู้ชม แกะกันให้ดูแบบเห็นจะแบบนี้สปอตเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับผมต้องไม่บุบไม่ยุบนะฮะเม็ดต้องกลมสวยแบบนี้อันนี้คือรถโครงสร้างเดิมเกรด A ที่เพชรยนต์คัดมานะคุณผู้ชมเรื่องคุณภาพเนี่ยไว้ใจเพชรยนต์ได้เลยนะครับแต่เพชรยนต์เนี่ยนะฮะ ไม่ได้รถที่ถูกที่สุดแล้วก็ไม่ได้รถที่แพงที่สุดคุณผู้ชมนะครับเป็นราคาที่สมกับตัวรถมากที่สุดนะครับคุณผู้ชมยอมจ่าย 549,000 นะฮะขออภัย 459,000 แต่คุณผู้ชมได้รถคุณภาพเกรด A ที่ไม่ต้องเอาไปลุ้นไม่ต้องเอาไปเสี่ยงว่าจะโดนกอไม้มาไหมรถจะจมน้ำจะซ่อมอะไรมาไหมไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้คือรถเกรด A จริงๆมือเปิดก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับเดินด้ายสีแดงสีขาวเนี่ยอันนี้เขาบุหนังมาหมดนะคุณผู้ชมเนี่ยที่วางแขนจริงๆมันจะเป็นผ้าแต่นี้ก็เป็นหนังมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกนะฮะมีสัญลักษณ์โตโยต้าตัวรามซีลยางเดิมนะครับสภาพสวยกริบ นี่นะครับ เรามาดูซอกน็อตนะครับเสา B ฝั่ง ตัวฝาแคบนะครับน็อตยึดฝาแคบเนี่ยต้องไม่มีรอยถอดรอยขันคุณผู้ชมต้องเป็นเบอร์ 11 เท่านั้นแบบนี้เท่านั้นนะฮะ เห็นไหม สวยเลยนะครับลำโพงเนี่ยมาครบแล้วนะครับด้านในกว้างนะฮะนั่งสบายแล้วก็ตัวแคบเนี่ยสามารถนั่งได้ด้วยนะฮะมีลำโพงให้รอบทิศทางสำหรับพี่ๆที่อยากจะขนของได้เยอะนะครับผมตัวแคบเนี่ยท้ายกระบะมันจะยาวกว่าตัว4ประตูคุณผู้ชม สามารถขนของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับพี่ๆที่อยากจะเอาไว้ขนมอไซค์นะคือมันขนได้เลยนะครับเดี๋ยวดูหลังคาคุณผู้ชมนะฮะหลังคาเนี่ยก็ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มมานะครับผมไม่มีร่องรอยการสีด่างนะฮะ สภาพสวยกริบคุณผู้ชมนะครับใหม่ๆแบบนี้ใครที่อยากได้นะครับต้องไวนิดนึงนะโทรมาให้ทันนะคุณผู้ชม 064-843-6587 คุณผู้ชมจัดมาได้เลยนี่ด้านหลังนะครับไม่เคยติดแครี่บอยมานะฮะแม็กไลเนอร์เดิมนะครับยางตรงนี้เดิมไม่เคยแกะนะฮะไล่ฟงไล่ฝ้ามีมาครบนะครับตัวนี้ซุ้มล้อโป่งล้อด้านหลังคมๆแบบนี้คัสซีสวยนะครับไม่เป็นสนิมผุก่อนแน่นอนคุณผู้ชมช่วงล่างเดิมนะครับเดี๋ยวสติกเกอร์พีระเนอร์นี่จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสวยๆยังครบนะครับยังอยู่นะไฟท้ายเป็นหลอดฮาโลเจนคุณผู้ชมนะครับโคมไฟเดิมไม่มีแตกนะมือเปิดจะเป็นโครเมียมนะครับโลโก้ Hilux ตัว E Plus นะครับก็จะมีโลโก้ตัว E ด้านหลังนะฮะโลโก้ Revo ด้านหลัง มือเปิดเป็นโครเมียมแล้วก็ตัวนี้ E Plus จะมีกล้องถอยให้นะครับอยู่ข้างมือเปิดตรงนี้นะครับสังเกตด้วยนะคุณผู้ชมไฟเดิมสแตนเล่นะครับผมแม็กไลเนอร์เดิม โอ้โหคุณผู้ชมนะฮะเจ้าของเดิมเขาติดโช้คมาด้วยนะครับเดี๋ยวดู นี่คุณผู้ชมนะฮะมันจะหน่วงแรงนะครับฝาท้ายรีโวเนี่ยค่อนข้างหนักใช่ไหมแต่เจ้าของเดิมเขาติดโช้คอัพมาด้วยคุณผู้ชมช่วยผ่อนแรงนะครับเดี๋ยวสนิมเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับอันนี้ก็เขาติดเพิ่มนะฮะเป็นโช้คช่วยผ่อนแรงนะครับ แม็กไลเนอร์นะฮะเดิมๆแบบนี้นะครับผมขอเกี่ยวขอยึดเดิมๆนะฮะแล้วก็ตัวรางน้ำนะครับตะเข็บสปอตด้านล่างเดิมๆลูกศรนะครับมีครบ นะฮะนี่เจ้าของเขายึดแม็กไลเนอร์ไว้เลยนะครับกับน็อตไว้เลย นะครับตรงนี้ฝาท้ายเดิมแน่นอนนะคุณผู้ชม ร่องรางน้ำสวยๆนะครับ ไม่เคยใช้งานหนักนะฮะรถไมล์น้อยมากคุณผู้ชมไมล์ 50,000 โล ผมเชื่อได้เลยว่า หายากแล้ว นะครับรถปี 19 ที่ไมล์น้อยขนาดนี้นะครับไม่ค่อยมีแล้วล่ะคุณผู้ชมนะฮะตัว กันชนนะครับจะเป็นโครเมียมแล้วก็มีบันไดเหยียบขึ้นมีกันลื่นมาให้ครบนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนิดนึงนะฮะ คุณผู้ชมแหนบเดิมเพลาเดิมท่อเดิมนะครับแล้วก็ยางอะไหล่มีให้โช้คอัพช่วงล่างไม่เป็นสนิมผุก่อนคุณผู้ชมดูด้านล่าง เป็นไงพ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยอันนี้คือรถไมล์50,000แท้ๆเลยคุณผู้ชมเป็นรถบ้านนะครับผมรีวิวผมยังชอบเลยคันนี้นะฮะเนี่ยดูโคมไฟแต่ไม่แตกไม่ร้าวนะครับสติ๊กเกอร์ Prerunner สองข้างเนี่ยอยู่มาครบนะครับด้านท้ายกระบะสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆท่านไหนชอบสนใจนะ ผู้ชมต้องไวนิดนึงเพราะว่าคันนี้มีคันเดียวด้วยที่ไมล์น้อยขนาดนี้แล้วผู้ชมดูสภาพดัมเบรกนะครับไม่เป็นสนงไม่เป็นสนิมนะครับคัสซีเดิมนะฮะไม่เคยซ่อมนะครับ สภาพสวยคุณผู้ชมดูภายใน เห็นไหม เดิมเลยนะครับด้านในเป็นไง คาน body อยู่ครบสวยครบนะฮะ สองข้างไม่แตกไม่ร้าวรางน้ำนะครับอยู่ครบชัดเจนนะฮะ ด้านข้างนะครับตัวกระบะนี่ก็ไม่เป็นสนิมนะฮะแล้วก็ตัว รอยบุบรอยยุบเนี่ยไม่มีนะฮะเดี๋ยวพามาดูฝั่งคนขับคุณผู้ชมนะครับ นี่นะฮะสติ๊กเกอร์เดิมนะครับน็อตกลอนประตูยึดกลอนประตูเดิมนะครับ น็อตเสาบีนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยขันคุณผู้ชมดู สวยไหมนะฮะน็อตเดิมๆสภาพแบบนี้คุณผู้ชมติดต่อมาหาผมได้เลย 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ยินดีให้บริการคุณผู้ชมดู สปอตอาร์คชัดเจนนะฮะ โอ้โห แบบนี้ต้องไวคุณผู้ชมไวจริงๆนะฮะ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ 459,000 บาทเท่านั้นนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเพียงแค่เดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยมีให้นะครับถูกๆบอกได้เลยว่า เทียบเคียงป้ายแดงได้เลย เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับตัวเบาะจะเป็นหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับปีกเบาะเนี่ยมาครบเบาะเนี่ยเป็นแมนนวลผู้ชมดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะไมล์ 50,000 จริงหรือเปล่า นะครับ เนี่ยผู้ชมไม่มียุบนะครับสภาพสวยนะฮะเปิดฝาโปร่งเปิดฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ด้านนี้นะฮะซอกน็อตเสา A ฝั่งคนขับก็ไม่มีถอดไม่มีขันด้วยกุญแจไขเสียบนะครับจะมี2ดอกให้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปในเป็นตัวรถเลยแล้วกันนะครับ พรมผ้ามีอย่างดีผู้ชมนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู ชึ่งเดียวติดคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะฮะบอกได้เลยว่าครบแน่นอนนะฮะพวงมาลัยเป็น power นะครับแล้วก็ตัวจอนะครับ หน้าจอดิจิตอลตรงกลางเนี่ยนะครับบอกเลขไมล์บอกอุณหภูมิบอกสถานะเกียร์นะครับเลขไมล์ 54,494 กิโลเมตรผู้ชมไมล์น้อยไหมน้อยมากนะ ฮะพวงมาลัยเนี่ยโหแน่นๆเลยนะครับควบคุมทิศทางตัวรถได้ค่อนข้างง่ายนะฮะจอเป็นทัชสกรีนนะครับแล้วคุณผู้ชมดูนะฟิล์มยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับอันนี้เขาติดฟิล์มไว้อยู่นะคุณผู้ชมนะครับถ้าลอกออกเนี่ยได้นะ นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ Eco นะฮะได้หมดเลย นะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อมาหาผมด่วนๆกล้องถอยมีให้นะครับเส้นบอกระยะครบชัดเจนคุณผู้ชมดู เมนูเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แอร์จะเป็น manual แอร์เย็นแน่นอนของ Toyota คุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีกล้องสวิตช์กล้องที่ติดมาเพิ่มนะครับเป็นกล้องหน้านะฮะที่ เวลาเรา ใช้งานนะครับเราก็กดสวิตช์ตรงนี้ให้นะฮะ Outlet Charge มีมาให้ 2.2 ตำแหน่งคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะก็จะมี Eco Mode คอนโซลตรงกลางสวยๆหัวเกียร์ใหม่มากคุณผู้ชมนะครับเกียร์แบบขั้นบันไดมีเกียร์ต่ำไว้ให้นะฮะ Eco Mode Power Mode มีครบนะครับผม นี่เบรกมือ manual คุณผู้ชมนะฮะที่วางแขนพักศอกยังหุ้มหนังมาเลยนะครับนี่ด้านในก็จะเป็นสายกล้องนะฮะ มาดูนะครับ นี่คุณผู้ชม นะฮะกล่องจะมีช่องแอร์ช่องแอร์ให้นะครับผมเอกสารคู่มือการใช้งานตัวรถคันนี้อยู่ครบเป็นรถบ้านมือเดียวภาษีพรบต่อครบคุณผู้ชมนะครับใครที่สนใจรีบเลยนะฮะ นี่ด้านบนก็จะเป็นสีเบจแบบนี้มีกระจกให้นะครับกระจกตัดแสงแบบ manual นะฮะ ช่วงสิ้นปีนี้คุณผู้ชมนะฮะราคาดีและรถยังดีนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนะคุณผู้ชมดู นี่นะครับอันนี้คือตัวกล้องบันทึกหน้านะฮะที่เจ้าของเดิมเขาติดมาด้วยนะ คือกล้องบันทึกหน้าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นของจากศูนย์เลยนะฮะแล้วก็ น่าจะประมาณ 6-7 พันเนี่ยแน่นอนคุณผู้ชมกล้องบันทึกหน้าตัวนี้นะครับน่าจะมี 6-7 พันแน่นอนนะฮะก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มคุณผู้ชมคันนี้ครบแล้วนะครับในราคา 459,000 ใครอยากหาไว้ใช้รถปี 19 ไมล์แค่ 50,000คุณผู้ชมนะครับ สนใจเนี่ยติดต่อหาผมได้เลยเซลล์หนวดนะครับต้องไวนะคุณผู้ชมเครื่องยนต์นี่ 2.4 เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ150 แรงม้านะครับ450 นิวตันเมตรนะฮะบอกได้เลยว่าอัตราการเร่งดีนะครับ มาดูเครื่องยนต์ 2.4 เครื่องยนต์ปี 19คุณผู้ชมแต่ว่าบล็อกเครื่องเนี่ยใช้มากันอย่างยาวนานจนถึงปีนี้เลยนะครับฝาเครื่องไม่เคยถูกถอดถูกแกะนะครับนี่คุณผู้ชมดูอันนี้คือการทำงานของเครื่องผมสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่ของเหลวแรงต่างเนี่ยผมดูแลจัดการให้นะคุณผู้ชมกระปุกเบรก ABS อยู่ครบนะครับมาร์คสีเดิมโรงงานมาให้ครบเลยเสียงเครื่องนิ่งๆแบบนี้นะฮะแผ่นเพจเลเบลเดิมนะครับผลิตปี 19 จดใช้งานปี 19 นะครับผมอาจจะเลือนลางแล้วนะคุณผู้ชมนะ ฮะ ตัวแบตเตอรี่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาให้นะฮะ วันที่ 13 เดือน 12 ปี 68 FB แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยคุณผู้ชมนะครับของเหลวแรงต่างเดี๋ยวผมดูแลจัดการให้คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะดูคานนะครับคานหม้อน้ำคานด้านหน้าคุณผู้ชมเดิมเลยนะฮะพัดลมสายพานทำงานปกตินะฮะ สภาพสวยสติ๊กเกอร์โตโยต้าอยู่ครบนะครับ ของเหลวแรงต่างมาครบเลยคุณผู้ชมไฟเดิมไทยโคยโตะนะฮะ ใครชอบใครสนใจรีบเลยคุณผู้ชมแล้วดูฝาโปร่ง ไม่เคยถอดเคยขันนะคุณผู้ชมฝาโปร่งเดิมปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับ แผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศนะครับน็อตยึดสติกเกอร์เดิมนะครับ อันนี้คือฝากระโปรงที่เดิมมากๆ รถไม่ค่อยได้ขับ แล้วไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีประวัติเสียแน่นอนคุณผู้ชมคันนี้ ใครที่อยากได้สนใจนะครับ กับตัว Revo 2.4 E Plus คันนี้ 459,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้น ติดต่อหาผมเซลล์หนวดเพชรยนต์ได้เลย บอกได้เลยว่าคุ้มที่สุด ได้เกียร์ Auto ได้ตัว Smart Cab ได้ตัวยกสูงนะฮะคุณผู้ชมคุ้มแน่นอน ใครสนใจนะครับ รายละเอียด detail โทรหาผมได้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ